อุจิวะ Madara เพิ่ม skill ใหม่มา 3 อันนะครับผมเฮ้ยเชียร์เร็วกว่ามา เฮ้ย มึงไม่ทางเดินกูได้หรอกกูจะยืนกันเองนะ ว้ายเฮียจะได้รอบเดียวเนาะ stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม ข้าอุจิวะ Madara นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกแกสร้างแต่นี่คือพลังของพระเจ้า สวัสดีครับผมอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมกับ Realm Rampage นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับทุกคนอุจิวะ Madara เพิ่ม skill ใหม่มา 3 อันนะครับผม 1 คือ skill ที่ 4 นะครับผมและอีก 2 อันตอนกด ulti ครับผมเราลองมาเดาในใจไหมว่า skill ulti 2 อันจะมีอะไรบ้าง ด้วยความเป็น Madara นะครับทุกคนเป็นคนที่แบบว่าเก่งต้นๆของเรื่อง Naruto นะเทียบเท่ารุ่นที่ 1 มันต้องคาถาเด่นๆที่ผมเห็นเลยนะจะต้องมีเกี่ยวกับเนตรวงแหวนซูซานโนะโอะร่างตัวใหญ่ ลองให้พวกแกเดาซิว่าร่างแยกเงาของฉันใช้ซูซานโนะโอะได้หรือไม่เฮียโคตรปากดีอย่างเอายังมีใครเล่นแบบนี้อยู่ไหมครับทุกคนนะถ้าดูจากคนเล่นเนี่ยมันค่อนข้างหล่นเหมือนกันนะผมตอนเนี้ยผมรู้สึกนะจากการเล่นของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าปิงอ่ะมันค่อนข้างแบบสั่นอ่ะจะพูดไงดีทุกคนคือเหมือนแบบผมต่อยมันอย่างเงี้ยไม่โดนเว้ยแต่แม่งต่อยกูโดนกูงงมากว่าเป็นไปได้ยังไงทั้งๆที่มันต้องโดนผมเข้าใจว่ามันเหมือนแบบเซิร์ฟมันไม่เสถียรอ่ะในความรู้สึกของผมนะเราดูเรียงท่าเลยท่าหนึ่ง ท่าหนึ่งก็เป็นเหมือนแบบดูดเข้ามาแล้วทุกคนท่าสอง คือผมว่าไอ้เกตไฟเนี่ยควรจะทำให้ดีกว่านี้นะผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้ามองว่ามันเป็นมุมมองที่แบบมันหลบได้ก็อาจจะโอเคหรอกท่าสามนี่ Imperfect Susanoo ท่าสี่กันไบทวิสเตอร์ ฮึบ ใช้แบบพัดอุจิวะนะ แค่นี้ ทำไมมันไม่ใช้แบบคาถาไม้หรือแบบเนตรวงแหวนวะเข้าใจ feel ไหมอารมณ์เหมือนแบบพุ่งแล้วเป็นร่างหลอกแล้วก็แบบตัวเองก็แบบหายตัวสักวินึงอะไรอย่างงี้ก็ได้ว่ามันแบบ แล้วพัดแล้วไงวะ หรือชาร์จได้ ก็ไม่ก็ชาร์จไม่ได้ แล้วไงวะ อาจจะมีท่า finisher ลองดูลอง ฮึบ ว้าวอะไรวะเนี่ย มาได้เวลา wake up to reality ไอ้เชี่ยประโยคเด็ดประโยคเด็ดประโยคเด็ด เฮ้ยเชี่ยวิ่งมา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  เย้เด้อมีได้แบบพูดมาโคตรเฟี้ยวโอเคมี2 skill ด้วย Heaven Conceal กับ Greater Fire นะผม skill หนึ่ง
勘違いするな。
ไอ้เหี้ยภาษานี้โคตรรัว เฮ้ยเชี่ยเร็วกว่ามา
This is not power of your creation!
แล้วทำไมกูโดน damage ด้วยวะ โห เชี่ยสมแล้วที่เป็นนินจาระดับพระเจ้านะทุกคนนะเชี่ยโคตรโหดเฮ้ยอันนี้รัศมีแม่งไกลกว่ามากิโงกุนอีกนะมันต้องเป็นประโยคประมาณว่าท่านอุจิวะ Madara ได้โปรดโชว์พลังของท่านให้ได้ประจักษ์ได้หรือไม่แล้วก็ ทำร่างกายนี้มาดีเหมือนกันนี่ใช่ครับผมเตรียมร่างกายนี่ไม่ใช่สิ่งที่แกสร้างขึ้นนี่คือพลังของพระเจ้าเชี่ย ไอเชี่ยโคตรตึงเลยครับ นี่ไม่ใช่สิ่งที่แกสร้างขึ้น
勘違い。
อุกกาบาตโร ฮะ ทีเดียวตายใช่เหรอกูมองผิดหรือเปล่า
勘違いするな。
ที่โคตรซิ่งหรอก แม่งซิ่งหมัดจัดๆอะ มึงลองคิดภาพมึงเป็นคนที่ Naruto มึงเป็นแค่แบบคนที่เพิ่งแบบเป็นจูนินอะอยู่ดีมึงเจออุกกาบาตลงมาใส่หัวมึงอะไอ้เหี้ยแล้วตัวกูแหลกเลยหลุดเลย สรุปคือท่านี้ไม่ได้โดนทีเดียวตายนะครับทุกคนแต่โดนประมาณ 50% ถือว่าโคตรแรงรัศมีแม่งไกลเวอร์จริงท่า2 Greatest Fire น่าจะเป็นคาถาไฟมหาเพลิงผลาญนะครับทุกคนของ Madara คาถาไฟมหาเพลิงผลาญ
豪華滅
โกคาเมจุสุไอ้เหี้ย
カトン豪華滅却。
อันนี้น่าจะเป็นท่าที่มันยืนอยู่บนแบบภูเขาทุกคนแล้วก็ใช้โค้งแล้วก็แบบนินจาน้ำทุกคนต้องมาแบบใช้แบบน้ำกันแบบเป็น10-20 คนอะโค้งกาเมจุสุ
豪華滅
ตัวดำปิดปีหรือว่าจริงๆแล้ว คาถาเพลิงโอลิมปัสโคจิโนจุสุ
豪華滅
ธาตุไฟแตกธาตุไฟแตกธาตุไฟแตก
ธาตุไฟแตกธาตุไฟแตก
เรียบร้อยดำปรีดปรีดมาเดี๋ยวเราไปลองดูเดี๋ยวหนุ่มว่าในสถานการณ์จริงมันจะใช้ได้ขนาดไหนนะ พ่นไฟเข้าไปเจอกันหน่อยซอโตรุ ปุ้ง เอาจริงนี่ผมว่าถ้า Madara เจอโกโจเนี่ยผมว่า Madara ชนะนะมันดูตึงอะมันดูตึงเกินอะแกไม่มีทางรอดจากเนตรแหวนของฉันหรอก แกอาจจะมีเนตรคุริกันแต่เนตรแหวนของฉันมัน special กว่านั้นเพราะว่าฉันคือ you are my special เฮ้ยเอือ นี่มันสุคุนะในร่างโกโจ เพลิงผลาญ ตายซะละมึงเฮ้ฉันบอกแล้วไงอุจิวะ Madara โนหนึ่งน้อง มันยังไม่มีท่าอ่านนะเนี่ย มานี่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 โอ้โอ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 และนี่คือการก๊อปปี้วิชาของฉันได้วงแหวนคาถาไฟทางแก๊สระเบิดพลาน เฮียโดนด้วย ปัง เอาละ มา เจอกันหน่อย
勘違いし。
เฮ้ยนี่แหละพลังของฉันจะรับไปไอ้พวกตัว
お前の作った力ではない。
บอกแล้วมึงไม่มีทางเดินของกูได้หรอกและยังไม่จบ
豪華滅却。
คาถาเพิ่มเผาผลาญ ไอ้เหี้ยเบาจังวะมันไม่ตายตัวแล้วเนี่ยโอ้โหแล้ว cooldown โคตรนานทุกคน cooldown นานจัดไม่จะได้รอบเดียวหรอ แต่ไม่เป็นไรการกดปะทะกันแล้วผมชนะก็โคตรสะใจที่หมายแล้ว ดูดมานี่เรียบร้อย ฮึบลม เฮ้ยมึงหลุดลมกูได้ยังไงก่อน คาถากูอ่อนหรือเซิร์ฟมึงแหลกเดี๋ยวหลอง จับเรียบร้อย ไม่โดนเนี่ยทำไมมันหลุดตลอดเลยวะ มานี่ อ้าวอยู่ดีก็ตัวดำอ้าว อะไรวะเนี่ย อะไรของมึงวะเอาละในเมื่อยืนบุกกันอย่างนี้ขออนุญาตใช้เนตรวงแหวนแล้วนะ มาดิกดอติแข่งกับกูดีกว่า มาเลย
勘違い。
ฉัน
お前の作った力ではない。
คืออุจิวะ Madara ตายเถอะไอ้สวะ ว้า ว้าวนี่แหละพลังของเทพเจ้า
豪華滅却。
โคคาเมตุสุ ใช่ฉันคือ Madara เองโซจิโร่ฉันเองไอ้เชี่ยมันหมดอีกแล้วทุกคนมันใช้ไม่ได้ ไอ้ใช้ไม่ได้ เฮ้ยทำไมมันน้อยจังแสดงว่าบางทีเราอาจจะต้อง skill 2ก่อนไว้ทุกคนเราค่อย skill แรกนะ นี่ไงแล้วกูจับทุ่มหัวเรียบร้อย มึงยังไม่ตายเลยเนี่ยอื่นจังว่า คาถาเพลิงโอลิมปัส <laughs> โดนถังเกรียม โอ้ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับอุ้ยคิดว่าเฮ้ยมันจับทุบได้ขนาดนี้เหรอวะ อีจิโก้ฉันขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายว่าแกไม่ควรทำอย่างนี้ แกแค่จูฮาวันยังชนะไม่ได้หวังจะมาสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอ ได้มาสิ จะแจกความสิ้นมาให้แกเอง อาจจีอาจจีดีจงจดีเอดดีเอดีดีดีจาดดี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  มานี่ มานี่มา มานี่มาเพื่อนมานี่มา โอ้ แกแปลงร่างอย่างนั้นเหรอ Hollow ของแกโอ้ชิบหายเลย
俺が守る。
กูจะยืนกันเองนะ ดีนะกูมีเนตรสัสระไม่กูคงตายไปเลย นี่มึงยังตามกูไปเลยเนี่ย มาสิ มาสิ โอ้โอ้ โอ้โอ้ฉันไม่อยากแช่ตีกับแกคนเดียวนะมันเสียเวลา อะไรคนเยอะอันตีดีกว่า Come on นะโรยืนสามคนอย่างนี้ขอคาถาไฟก่อนเลยละกัน
勘違いする。
ควาย
勘違いする。
ไม่มีใครใช้ปะทะเอ้ยไอเชียโด cancel จังหวะฟันคุณที่ ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็พิสูจน์ว่าถ้าเรากด skill 2ก่อนเราสามารถใช้ได้อีกหนึ่งรอบนะทุกคน เผาผลาญ เบานะผมว่าไม่แรงนะผมว่าไม่แรงแรงแรงแค่ skill แรกหมดจริงๆถ้าใช้เร็วๆเนี่ยอาจจะใช้ได้3รอบนะผมคิดว่านะก็นั่นแหละครับทุกคนสำหรับอุจิวะ Madara นะครับผมขนาดมี2 skill เนี่ยออร่ายังบวก 10,000 เลยนะครับผมนะถ้ามี4 skill นี่ออร่าน่าจะบวกเป็นแสนนะผมนะโคตรแบบนินจาเทพเจ้าจริงๆนะผมโอเคยังไงถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายยังไงใครอยากดูแบบ The strongest battleground เนี่ยก็แนะนำกันได้นะทุกคนว่าจะให้ทำอะไรนะโอเคทุกคนบ๊ายบาย